รถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ ใครสนใจรถนะครับ ติดต่อหาน้องกาฟิวได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับ สามารถติดต่อน้องกาฟิวมาได้เลยนะครับ นี่ บอกเลยว่ามีรถให้เลือกเยอะมากนะครับ นี่ ใครสนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับขับฟรี เก้าสิบ วัน เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใครอยากได้นะครับ ก็สามารถสอบถามคอมเมนต์พูดคุยมาได้เลยนะครับ สามารถคอมเมนต์ทักทายพูดคุยมาได้เลยนะครับ นี่ใครอยากได้รถตัวไหนนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ อยู่ที่สุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองตำบลมะขามเตี้ยนะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ มีรถหลายตัวมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner รถกระบะ รถเก๋ง รถเข็บต่างๆนะครับ พี่ๆอยากได้รถตัวไหนก็สามารถปรึกษามาได้เลยนะครับ นี่ พี่ๆคอมเมนต์ทักทายได้เลยนะครับ คอมเมนต์ทักทายสอบถามเพิ่มเติมได้เลย อยากได้รถตัวไหนนะครับ ก็ปรึกษามาได้นะครับ เครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะครับ นี่ เครดิตดีฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะครับ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะครับ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ น้องฟิลมีรถเยอะมากนะครับ มีหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ อยากได้รถสเปคประมาณไหนนะครับ ก็สามารถปรึกษาคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะ รถครอบครัวนะครับ รถเจ็ดที่นั่งนะครับ นี่ สามารถสอบถามคอมเมนต์ได้เลย สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ชาวบ้านแดงทุกท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ คอมเมนต์ทักทายเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นี่อยากได้รถตัวไหนนะครับ ก็สามารถปรึกษาคอมเมนต์ทักทายได้เลย สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ มองหารถตัวไหนอยู่ก็สามารถปรึกษามาได้เลยนะครับ นี่มองรถตัวไหนอยู่พี่ๆก็ปรึกษามาได้เลยนะครับ Camry Civic Altis Vios Yaris บอกเลยว่ามีหลายรุ่น หลายรุ่นหลายตัวหลายยี่ห้อเลยนะครับ อยากได้ประมาณไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ปรึกษามาได้เลยนะครับ อยากได้ประมาณไหนก็คอมเมนต์ปรึกษามาได้เลย สวัสดีคนดูสิบท่านด้วยนะครับ สวัสดีคนดูสิบท่านด้วย อ่า สวัสดีสวัสดีคนดูสิบท่านด้วยนะครับ สวัสดีคนดูยี่สิบแปดท่านด้วยนะครับ คนดูยี่สิบแปดคนอยากดูรถตัวไหนปรึกษาได้เลยนะครับ หรือว่าอยากคอมเมนต์สอบถามตัวไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับ สามารถสอบถามได้เลยนะครับ มีรถหลายตัวเลยทีเดียวนะ มีรถหลายตัวเลยนะครับ Fortuner นะครับ สี่ประตูยกสูง D-Max Revo นะครับ อ่า กระบะเข็บ D-Max Revo Accord นี่ อันนี้ Camry นะครับ Camry Hybrid Civic Turbo Accord Turbo Civic หนึ่งจุดแปด อี Altis ธรรมดา Altis Hybrid Yaris Vios City รถตู้ มีเยอะมาก สามารถสอบถาม คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เลย สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ เข้ามาดูคลิปย้อนหลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม นี่ มีรถหลายตัวมากนะครับ นี่คันนี้ก็ Fortuner นะครับ Fortuner คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคา แปดแสนเก้าพัน บาทนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ วี นะครับ คันนี้ขับ สี่ นะครับ ราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ใครอยากได้คันไหนก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า อยากได้คันไหนนะครับ คันนี้สี่ประตูนะครับ ออโต้ตัวท็อปสุดราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่ประตูตัวท็อปนะครับ เป็นตัว High นะครับ High Prerunner นะ นี่ เกียร์ออโต้นะครับ สวัสดีคุณสิบคนด้วยนะครับ คอมเมนต์ทักทายสอบถามได้เลย มีรถหลายตัวมากนะครับ ใครอยากได้รถตัวไหนก็ปรึกษามาได้เลยนะครับ นี่คันนี้ก็กระบะเข็บนะครับ กระบะเข็บนะครับ คันนี้ สี่แสนแปดพัน บาท แต่งล้อแม็กมาแล้วเรียบร้อย นี่รถเก๋งรถกระบะนะครับ มีเยอะมากนะครับ ใครสนใจรถตัวไหนนะครับ ก็ปรึกษามาได้เลยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลย ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ